ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ถ้าสมมุติสามารถประสบความสำเร็จเอาชนะไปได้นะครับ เป้าหมายต่อไปรถถังจะชกคิกบ็อกซิ่งต่อเลยไหม หรือจะอ่ากลับมาชกมวยไทยต่อนะครับ และถ้าเกิดชกคิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็อาจจะต้องมาชิงแชมป์ World Kickboxing นะครับ หรือว่าคิดว่าตัวเองจะไปชก super fight หรือทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับ นี่คือคำถามแรกครับ
So the question, so, so the question for Rodtang is that after this match, what is his plan?
ครับผม
Is he going to go to kickboxing or is he going to go back to Muay Thai or what is his plan?
ครับผมก็สำหรับถ้าผมชนะไฟต์นี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแน่นอนครับผมตั้งเป้าว่าจะไปให้ถึงแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ได้ครับก็ต้องไปทีละสเต็ปครับรอดูว่าคู่ซุปเปอร์เล็กใครจะเป็นแชมป์ถ้าใครคนหนึงเป็นแชมป์ผมหวังว่าป้ายหน้าคงต้องเป็นผมเป็นผู้ท้าชิงแน่นอนครับ
I will keep continuing with kickboxing and I will try to be the best in kickboxing.
อ่าคำถามต่อไป